สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
เทพนิมิตพยากรณ์ เป็นรายการที่แม่นดังเทพ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาแล้วนะครับสำหรับรายการในรอบนี้ของเราก็มีท่านอาจารย์โอ มาแล้วเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปแซ่
ไม่มา
เดี๋ยวนะ กำลังแชร์ออกไปอยู่
มาแล้วเด้งมาเอง อืม
นะกดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ เก้าพัน
ชมรมโหราศาสตร์
เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น กดแชร์ออกไปเซ่ อืม เก้าพัน กดแชร์ออกไป เร่ กดแชร์ออกไป อะไรวะมีคนมาโผล่มาสองคนแล้วเหรอ นะ อื
สี่คนสี่ลูกกระตา
ม นะ โดยมีท่านอาจารย์เออ
อาจารย์ท็อปอะค่ะพูดแนะนำตัวเองหน่อย
อาจารย์เขาก็มาแล้วเหมือนเดิมกดแชร์ออกไป
ค่ะและอาจารย์โอ้ค่ะสิริกรอภิรัตน์
นะเข้ามากันได้นะครับนะ
อาจารย์ท็อปอะไร
อาจารย์ท็อปณเมตตรานะมาแล้ว นะกดแชร์ออกไปแซ่มาแล้วสามสี่คนแล้วเนี่ย
เอาให้ให้ให้
อ่ะมา
ให้อ่านก่อนเลยป่ะ
อ่านเลย
ชิชายี่สิบหกแชร์แล้วนะคะ ชิชายี่สิบหกเดือนนี้ประกาศชื่อเราดูสามวันนะคะ
ดูแค่
เดือนนี้ประกาศชื่อคนที่ได้บรรจุทำงานพนักงานราชภารกิจจะมีชื่อหนูไหมคะ เราดูสามวัน
นะดูแค่สามวันนะครับเดี๋ยวดูให้ น่าจะได้งานนะบอกได้แค่นี้ นะน่าจะได้งาน
วันอ่าแชร์แล้วนะคะดาวรุ่งเขาจะโทรหาเราวันนี้ไหมคะทะเลาะกันค่ะวันนี้ค่ะ กลับมาคืนดีค่ะ
โดยท่านอาจารย์โอนะ
โทรหรือเปล่า แต่ไพ่บอกว่าได้กลับมาคืนดีกัน
ได้ติดต่อกันแน่ไม่ต้องห่วงเจ้าทั้งหลายนะ
อาทิตยาสวัสดีค่ะแชร์แล้วนะคะ บีคนรักชื่อตุ๋มรักจริงใจกะเราไหมคะ
เลเซ่ นะ
คุณอึดอัดบ้างไหมเนี่ย
นะมันจะทำให้จะรู้สึกอึดอัดอะมากๆเข้าอะนะ กดแชร์
เขาถามว่ารักจริงใจกับเราไหม
ยังไม่จริงใจถ้าเป็นดาบอะนะผมพูดตรงๆกล้าพูดได้แค่นี้
แชร์แล้วค่ะออมวันนี้จะยืมเงินพี่ชายพี่จะให้ไหมคะ ออม
ไม่ให้เจ้านะเออเขาเองก็ลำบาก นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละเก้าพัน เก้าร้อย
ทอม
ฮะ
หน้าโอ้ขาวเกินไปป่ะ
ไม่เลยอาจารย์โอแป๊บหนึ่ง อ่ะไม่ขาวเกินไปหรอกอาจารย์โอ อาจารย์โอเดี๋ยวเอาเครื่องเล็กแชร์ด้วยนะเดี๋ยวคนเขาไม่เห็นเรารู้อ่ะ นะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้
กดแชร์ออกไป เร็วเซ่อืม นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยซีเรนนะ ดูเวลาก่อนนี้ หกนาทีกว่า ตามด้วยคำถามติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอนะแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่ง ห้า นะต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามได้ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก จะบอกอย่างหนึ่งนะ เรื่องความรักอ่ะ ส่วนมากอ่ะ ดูคำถามเดียวไม่ค่อยพออ่ะนะต้องมาดูเป็นส่วนตัวด้านหลังบอกนัดไปเลยอาจารย์ ขอแบบพิเศษพลังจิต ไม่มีผู้แชร์นะครับต้องมีผู้แชร์ก่อนครับ นะ นะต้องมีผู้แชร์ครับจะถามต้องมีผู้แชร์ครับ นะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือถือสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ ต้องมีผู้แชร์ด้านหลังครับนะเป็นรูปลูกศรขึ้น นะอ่ะมาครับนะกดแชร์ออกไปครับนะ กดแชร์จนมีรูปผู้แชร์ขึ้นหลังชื่อหรือเหนือชื่อครับผมนะ นะ ต้องมีผู้แชร์นะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละในการถามไปเองนะครับ นะ เข้ามากันได้ครับนะขอให้มีผู้แชร์ขึ้นนะครับนะ กดแชร์ออกไป นะเออ นะ เอามา
ดา แชร์แล้วนะคะ แฟนว่าจะมาหา แต่มาวันนี้เขาบอกเรา เขาบอกว่ารอเวลา เขาติดอะไรอยู่คะยังคิดถึงและรักเราไหมคะ หรือเขามีคนอื่นคะอาจารย์
เยอะครับนะ เยอะครับนะ
อาจารย์ให้ถามแค่ข้อเดียวนะคะ
ให้ค่อยข้อเดียวครับ
เพราะตอบด้วยไพ่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ
ถ้าเยอะเกินไปจะไม่ตอบนะครับ
คุณ
เอาข้ามไปข้างล่าง
คุณแอนสุดาสวรรค์เนี่ย ให้คุณดาถามมาข้อเดียวนะถามใหม่
จะมาหาไหมเอาแค่เนี้ย
ถามใหม่ข้อเดียวถามใหม่
เออจะมาหาไหมแค่เนี้ย
อะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้ว่าข้อเดียวนะคะ
เออเอาไป
พิมพ์มาใหม่นะคะ
ไปข้างล่างนุเลย
แชร์แล้วนุทำไมเพื่อนหายไป ไม่ยอมคุยด้วยเลย งานเยอะหรือไม่อยากคุยด้วยแล้วค่ะ อันนี้ก็เยอะอีกค่ะ
นะเอาไงครับ
เอาข้อเดียวนะคะ
เอาไงทำไมเพื่อนหายไปดีกว่าครับนะ
ทำไมไม่หายไปไม่ยอมคุยด้วยเลย งานเยอะหรือไม่อยากคุยด้วยแล้วคะ
คือคำถามมันแย้งมันแย้งออกเป็นหลายคำถามครับนะ
ก็ก็นี่ไงบอกให้เขาถามใหม่ไง
เลวแซ่นะ
ขอข้อเดียวค่ะ ให้ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ
กดแชร์ออกไปนะเวลามีจำกัดนะครับนะนะเวลามีจำกัดนะครับนะเวลามีจำกัดนะครับนะจะถามก็ถามคำถามเดียวครับนะถามแบบเจาะๆไปเลยนะ
ไม่ใช่อะไรหรออาจารย์ไม่ได้อะไรนะ คือมันงงอ่ะ
เออ
มันประเด็นมันคือมันงงเพราะตอบด้วยไพ่ใบเดียวมันต้องเป็นคำถามเดียวเท่านั้น
จะถามว่าแฟนมาหาไหมก็จบไปเลยนะอืม
คือเราไม่รู้ไงว่าเขาอยากรู้คำตอบไหนมากที่สุดอ่ะ
เออแค่นั้นแหละนะถามใหม่ครับถ้าไม่ถามหมดเวลาสิบนาทีเราก็ไปแล้วนะครับนะ
คือเขาเขาอาจจะอยากรู้เรื่องนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ นุนุมานุมาแล้วมา
นุทำไมเพื่อนเงียบหายไปไม่อยากคุยกับเราหรอคะ
เขามีแต่ปัญหาครับช่วงนี้เอาพูดตรงๆนะตัวเขาเองมีปัญหาเยอะนะผมบอกได้แค่นี้นะตัวเขามีปัญหาเยอะช่วงเนี้ยไอ้ที่เขาไม่ไม่มีเวลามาคุยกับเราเพราะเขาปั่นเนี่ยสองมือคุณเห็นไหมเนี่ยวรวิงเนี่ยแล้วข้างหลังเป็นทะเลฝูงทะเลบ้าคลั่งเนี่ยเนี่ยคุณดูง่ายๆนะเนี่ยตัวเขามีปัญหา
ปัญหาเยอะ
ตัวเขามีปัญหาเองเลยช่วงเนี้ยก็เลยมาติดต่ออะไรเราไม่ได้ที่ให้หายไปเนี่ยเพราะมันมีปัญหาเยอะเกินนะปัญหาหลายอย่างนะปัญหามันไม่ธรรมดานะครับ
บางคนเนี่ย
อืม
อาจารย์ก็เคยเพื่อนอาจารย์อ่ะ
อืม
มันก็หายไป เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะอะดาสามสิบสามแฟนมาหาเราไม่ได้เพราะติดอะไรคะ
อืม ดูนะเอาตรงๆครับนะ
เป็นไพ่งานเลี้ยง
คือมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยเขามีแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มตัวเขาไปหมดแต่ปัญหานะ
เขาก็ happy ดีไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืมนะนะตัวเขาก็มีมีมีอะไรก็ไม่รู้
เขาไปสังสรรค์อะไรหรือเปล่า
มันเหมือนกับเขามีอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่มีความสุข
อ๋อ
นะมาครับกดแชร์ออกไปแซ่ดูเวลาก่อนเอาละเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานท่านอาจารย์
ยังยังแชร์ไม่เสร็จเลย
เออไม่ต้องไปแชร์แล้วแหละเวลาหมดแล้วไปแล้วครับนะเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการเอ่อ
สหวิทยาโหราค่ะ
อืม